ำยังไม่ลดเลย
ใช่ฮะ
น้ำยังไม่ระบายเลยโดยช่วงเช้าที่ผ่านมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านก็ลงพื้นที่เทศบาลนครรังสิตนะคะเพื่อไปติดตามสถานการณ์น้ำด้วยตัวท่านเองวันนี้ท่านก็ใส่บูทพร้อมลุยเลยนะคะมาพร้อมกับคณะเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งปลัดกระทรวงอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยซึ่งพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยวันนี้ท่านก็ลงพื้นที่เทศบาลนครรังสิตไปติดตามสถานการณ์น้ำค่ะโดยมีพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีท่านก็มาให้การต้อนรับและรายงานสถานการณ์น้ำด้วยซึ่งพลเอกอนุพงศ์บอกว่าทุกหน่วยงานตอนนี้ระดมกำลังมาช่วยที่รังสิตกันแล้วเพราะว่าน่าจะเป็นพื้นที่ที่หนักแล้วก็น้ำยังไม่ระบายด้วยนะคะหลังจากนี้จะสูบน้ำเพื่อระบายน้ำลงคลองออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา จากนั้นคณะของพลเอกอนุพงศ์ได้เดินทางไปที่ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ นอกจากนี้พลตำรวจโทคำรณวิทย์ท่านก็นำคณะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำและการตั้งเครื่องสูบน้ำโมบายเสริมการระบายน้ำในคลองรังสิตประยูรศักดิ์โดยกรมชลประทานได้ดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มจำนวน9เครื่องด้วยกันคือถ้ารวมๆแล้วตอนนี้มีประมาณ20เครื่องและสามารถใช้การได้ทั้งหมดนะคะแต่ว่ามีแผนสำรองว่าถ้าเกิดเครื่องไหนเสียก็ได้นำเครื่องมาสำรองเอาไว้แล้วด้วยเช่นกัน โดยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ท่านบอกว่าวันนี้ปริมาณน้ำทั้งหมดและพื้นที่รังสิตก็ลดลงแต่ว่าถึงแม้จะลดลงก็ห้ามประมาทและสบายใจได้กับการทำงานที่เราได้ประสานกันอย่างเต็มความสามารถซึ่งตอนนี้ยังไม่ใช่ฤดูน้ำหลากแต่ว่าเป็นน้ำฝนจากพายุยังขนาดนี้เลยถ้าเกิดว่าในรอบนี้แก้ปัญหาได้ถ้าเกิดว่ามีน้ำเหนือมาสมทบจริงๆก็อาจจะทำให้การแก้ไขสถานการณ์มันราบรื่นนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนเป็นการซักซ้อมก่อนและหลังจากนี้ถ้าน้ำเหนือมันมามากหรือว่าฝนตกหนักมากก็น่าจะรับมือกันได้เดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องเฝ้าระวังนะคะโดยเฉพาะเมื่อวานนี้มีประชาชนตกค้างกันเยอะเพราะว่าพอรถติดน้ำท่วมประชาชนบางคนกลับบ้านไม่ได้นะคะก็จะมีการจัดรถของเจ้าหน้าที่เนี่ยเพื่อคอยรับส่งพี่น้องประชาชนที่ตกค้างจากเมื่อคืนที่ผ่านมาด้วยแล้ววันนี้ทางอบจ.ปทุมธานีก็เตรียมเครื่องสูบน้ำมีทั้งรถแบ็คโฮเอาไว้พร้อมรับมือถ้าเกิดว่ามีน้ำเหนือเข้ามาเป็นจำนวนมากด้วยส่วนที่กรุงเทพเป็นยังไงบ้างคะคุณธีรวัฒน์
ครับ อืม โอ้โหหลายๆคนบอกว่ากลับบ้านไม่ได้
ค่ะ
บางคนทำงานกรุงเทพรังสิตอย่างเงี้ยหนักเลยบอกว่าบางคนเนี่ยไปเช่าห้องรวมๆกับเพื่อนที่ออฟฟิศอยู่กันเลยนะฮะนี่ท่านผู้ว่าชัชชาติลงพื้นที่ไปดู
เนี่ยค่ะ ใช
ไป่ให้กำลังใจไปดูชาวบ้านที่ต้องการความเดือดที่เดือดร้อนแบบนี้ดูฮะ
แล้วคือเมื่อวานนี้คนกรุงเทพตอนกลับบ้านนะคะเขาก็บอกว่าโอ้โหต้องแวะจอดอะ แวะจอดข้างทางเพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆบางคนบอกว่าเดินเนี่ยถึงบ้านเร็วกว่าขับรถอีกนะคะ
ใช่ รถมันติดหนักมากฮะ ใช่
นอกจากนี้ชาวบ้านที่บริเวณย่านดอนเมืองเขาก็เดือดร้อนเพราะว่าไม่มีสุขา
เออ
น้ำมันท่วมมันเข้าห้องน้ำไม่ได้ ก็มีการเรียกร้องขอรถสุขาเคลื่อนที่ซึ่งผู้ว่าชัชชาติก็มีการประสานงานให้เจ้าหน้าที่เขตหลักสี่นะคะบอกว่ารีบไปดำเนินการเพราะว่าประชาชนเขาเดือดร้อนจริงๆบ้านเรือนตอนนี้ก็ยังถูกน้ำท่วมขังอยู่นะคะ
ท่านผู้ว่าลงไปก็ถามว่าเนี่ยตอนนี้ขาดอะไรยังไงบ้างนะฮะที่ระยองก็เดือดร้อนหนักเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ เดือดร้อนหนักโดยเฉพาะชุมชนหนองมหาดนะคะซึ่งเป็นที่ราบลุ่มทับมาอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดระยองเขาบอกว่าบริเวณนี้คือน้ำท่วมขังตามตรอกซอกซอยค่ะเนี่ยแหละค่ะสภาพที่เห็นนี่บ้านชั้นเดียวนะคุณธีรวัตร
โอ้ สูงนะ
เหมือนมันสูงขึ้นไปเกินบันไดบ้านแล้วไหม
ครับ
นะคะจุดนี้การเดินทางสัญจรเข้าออกลำบากมากต้องใช้รถกระบะยกสูงหรือว่ารถโฟร์วีลเท่านั้นชาวบ้านบางคนยังต้องพายเรือ
นี่เห็นไหม
โอ้มันไม่ไหวจริงๆนะคะคือถ้าเดินลุยน้ำออกมาอาจจะเกิดอันตรายได้ โดยทางเทศบาลตำบลทับมาก็จัดทำข้าวกล่องรวมถึงนำน้ำดื่มตระเวนออกไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านตามหมู่บ้านต่างๆที่เนี่ยแหละค่ะอยู่บ้านติดน้ำท่วมไงออกไปหาซื้อข้าวซื้อปลาไม่ได้ก็เลยต้องออกไปแจกจ่ายเพื่อ ช่วยเหลือในเบื้องต้นไปก่อนนะคะพร้อมกับนำรถกระบะยกสูงแล้วก็รถโฟร์วีลออกไปวิ่งรับส่งผู้คนที่เขาต้องการจะเดินทางเข้าออกหมู่บ้านแต่เห็นเด็กๆก็ยังเอาจักรยานออกมาปั่นกันอยู่นะคะ
ก็สำหรับเด็กๆนะก็อาจจะ
ชอบไงน้ำท่วมแต่อาจจะต้องระวังด้วยพวก
คลึกคลื้นไงใช่แต่สำหรับผู้ใหญ่
ฉี่หนูน้ำกัดเท้าอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่สูงประมาณครึ่งล้อรถเลย
ใช่ค่ะ
ฮะ
นอกจากนี้บางครอบครัวเขาบอกว่าอยู่ไม่ไหวก็เลยต้องย้ายออกไปอยู่ที่อื่นก่อนเพราะว่าน้ำมันท่วมนะคะนอกจากนี้มีพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมอีก2ตำบลในอำเภอแกลงจนทำให้ถนนสายอู่ทองซึ่งเป็นถนนสายหลักเข้าหมู่บ้านไม่สามารถสัญจรไปมาได้แล้วยังพบว่าผู้ประกอบการที่เขาทำฟาร์มไก่เขาเลี้ยงไก่ไว้เยอะ6โรงเรือนด้วยกันนะคะพอน้ำมันท่วมย้ายไก่ไม่ทันนะคะ
อืม นี่โอ้ย
เนี่ยปรากฏว่าพอน้ำมันลดปุ๊บก็เห็นซากไก่นอนตายกันแบบนี้ 140,000 ตัวนะคะคุณผู้ชมมูลค่าความเสียหายกว่า10ล้านบาทแล้วไก่ตายคือเอาไปทำอะไรต่อไม่ได้บางส่วนก็เอาไปฝังเพื่อป้องกันโรคระบาดแล้วก็บางส่วนก็คือเอาไปเลี้ยงปลาดุกต่อไปนะคะ
อ๋อก็จะขายให้กับคนที่เลี้ยงปลาดุกต่อแหมแต่ว่า
ใช่ก็คือขายเป็นซากยังดีกว่าขาดทุนหนักอ่ะ
โอ้แต่ยังไงก็เสียหายไปเป็น10 ล้านแล้วอ่ะนะฮะ
ใช่ค่ะ